เฮ้ย มีความสุขในการกินข้าวอะไร เอาอะไร เอาดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องขึ้นขี่คอ
ดื้อดื้อ อันดื้อไม่แม่นธรรมดา
ใครดื้อ ใครดื้อ เอาดูดไม่ใช่เป่าดูดให้ดี
ขี้ลิ้นลงจนเบิด
อันหนึ่งสองสาม
อืม ดีเว้น
เอาลง ว่าอยากกินข้าว
<laughs> มันเห็ดนาให้ตาเย็น <laughs> จัดการ ใครบอกให้กินเบียร์มาบอกเลย เอาเลย เออ
เนี่ย
แรงแรง มันอีหยังมาดื้อดื้อ ทั้งดื้อทั้งมึน
เป็น
อยากเอาน้ำแข็ง
อืม
น้ำแข็ง มันไม่ใส่น้ำแล้วเนี่ย